สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์สำหรับเทปนี้ครับกลับมาพบกับขวัญใจแฟนๆมวยกันอีกครั้งครับนั่นก็คือ The Hero ยอดแสนไกล แฟร์เท็กซ์นะครับนักชกที่แฟนๆมวยต่างยอมรับกันว่าอาวุธเนี่ยหนักแรง damage หรือลูกทำลายล้างนี่โหดจริงๆและในไฟต์นี้ครับเป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวจะบุกไปชกยังสหรัฐอเมริกาเจอกับนักชกฝรั่งเศสเจ้าของฉายา The Cheetah เกรกอรี่ ชอปลิน มาติดตามรับชมกันครับไฟต์แรกบนแผ่นดินสหรัฐอเมริกาจะจบลงแบบไหน และก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึก Lion Fight ครั้งที่ 8 นะครับจัดขึ้นวันที่ 25 มกราคมปี 2013 นะครับหรือตรงกับปีพ.ศ. 2556 ครับ ที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาครับ ยอดมวยไทยของเราครับเจ้าของฉายา The Hero นะครับยอดแสนไกล แฟร์เท็กซ์นะครับเจอกับทางด้านของ The Cheetah นะครับเกรกอรี่ ชอปลินนะครับนักชกชาวฝรั่งเศสครับ คู่นี้ต่อยในกติกามวยไทยพิกัด 74 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ ยอดแสนไกลกำลังจะถอดมงคลอยู่นะครับแต่บุคคลที่กำลังจะถอดมงคล ให้กับยอดแสนไกลครับเป็นอดีตนักมวยไทยชื่อดังครับ นั่นก็คือมนุษย์ไม้จงสนั่นแฟร์เท็กซ์นะครับ ยอดแสนไกลไฟนั้นอายุ 28 ปีครับสูง 171 เซนติเมตรครับ มาเผชิญหน้ากับทางด้านของนักชกชาวฝรั่งเศสครับเกรกอรี่ ชอปปินครับอายุ 33 ปีครับสูง 184 เซนติเมตรครับเท่ากับว่านักชกฝรั่งเศสจะสูงกว่าทางด้านนักชกไทย 13 เซนติเมตรครับอายุ นักชกไทยเราอ่อนกว่า 5 ปีนะครับกรรมการผู้ห้ามคือกรรมการระดับโลกครับนั่นก็คือโทนี่วิกนะครับ ก็ห้ามคู่มวยสากลระดับโลกมาแล้วนักนักนะครับ เคยเดินทางมาห้ามมวยที่เมืองไทยนะครับห้าม ในรายการของพิชิตชอศิริวัฒน์ครับป้องกันแชมป์สมาคมมวยโลก WBA ในรุ่น 108 ปอนด์นะครับ ยกแรกเริ่มต้นกันครับขยับเดินเข้าหาครับยิงหมัดซ้ายไปหนึ่งทีครับยอดแสนไกล มาดู มุมนี้ เหลี่ยมนี้เห็นชัดเจนเลยครับว่ายอดแสนไกลนี่เล็กกว่าเยอะนะครับพยายามจะ สับขาครับ พยายามจะเตะขาครับให้ทางด้านของช็อปลินนี่ เตี้ยๆลงมาสั้นๆลงมาครับ สับอีกแล้วครับ ยังเป็นยกแรกครับโยกหาจังหวะหาลูกทำกันอยู่ครับ อุ้ยยิงหมัดซ้ายดอกนี้ครับ ยิงยาวๆจิ้มลำตัวไปหนึ่งที ก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับยอดแสนไกลเล็กกว่าสั้นกว่าแต่ก็เดินทุกครั้งครับ ถือว่าไม่เอาเปรียบผู้บริโภคครับหวดซ้ายไปหนึ่งทีครับ ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคไม่เอาเปรียบนักชกด้วยกันนะครับ เวทนี้พิกัดนี้ครับ 74 กิโลกรัมก็ถือว่าเป็นเวทที่น่าจะใหญ่ไปนิดครับสำหรับยอดแสนไกลเพราะว่าเจ้าตัวนี่ ต่อยในเวทที่ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับก็จะเป็นพิกัด 70 กิโลกรัมถึง 71 กิโลกรัม ในขณะที่ชอปลินครับเป็นแชมป์ในพิกัด 72.5 กิโลกรัมถึง 73 กิโลกรัมครับ เป็นเจ้าของแชมป์ของ สถาบันคิก boxing นี่2สถาบันเลยนะฮะ เตะซ้ายสูงครับ โดยทางด้านของชอปลินครับเป็นแชมป์ของสมาคมฟูลคอนแทคโลกครับ WFCA นะครับกติกามวยไทยในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทครับ แชมป์ของลีกคิก boxing อาชีพโลกนะครับ WPKL กติกามวยไทยในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทครับโอ้เหลี่ยมนี้ครับโดนทางด้านยอดแสนไกลบิดล้มไปครับ ไม่ใช่นักมวยฝรั่งธรรมดานะครับเป็นเจ้าของแชมป์โลกคิก boxing 2สถาบันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกรกอรี่ชอปลินครับ ซ้ายครับซ้ายยาวๆครับ พยายามจะต่อยหมัดสวนครับจับในครับคึงหาเหลี่ยมนะครับ หาเหลี่ยมตีครับ ลัดเลาะอยู่ ไม่มีเหลี่ยมตียอดแสนไกลก็ลัดใต้ปีกครับกรรมการโทนี่วีก็ห้ามไปครับก็แยกกันไป อย่างเดินเข้าหาครับยอดแสนไกล พยายามจะมีหมัดยับกระแทกทำลายจังหวะรบกวนยอดแสนไกลตลอดครับสำหรับนักชกฝรั่งเศส จับในไม่ทำอะไรกันก็แยกครับ ซ้ายไปครับอุ้ยจังหวะนี้ครับ <laughs> ล้มไปครับ ดอกนี้ครับยอดแสนไกลไม่เจ็บแต่เขินเล็กน้อยครับ อย่างเดินเข้าหาครับยอดแสนไกลถีบครับแม้ยอดแสนไกล เข้ามาในระยะทำการได้ถนัดครับแม่เตะซ้ายดอกนี้หลุดไปเยอะครับ สวนด้วยแข้งครับสวนด้วยเข่าครับแม่ นักชกฝรั่งเศสนี่อาวุธแกก็ พอสมควรครับพอตัวแล้วครับ เตะซ้ายดอกนี้อัดเข้าไปบริเวณท่อนแขนครับจับในครับลากมาทำอะไรต่อได้ไหม ก็แม่ยังไม่ได้เท่าที่ควรครับ กรรมการโทนี่วีก็แยกครับ ถือว่าเป็นกรรมการระดับโลกครับอุ้ยจังหวะนี้ครับต่อยตัดลำตัวแม่จังๆเหมือนกันครับ สำหรับชอปลิน นี่ครับสวนคืนด้วยหมัดตัดลำตัวเหมือนกันครับ อุ้ยดอกนี้เหลี่ยมนี้บิดล้มไปครับ ล้มไปแล้วยอดแสนไกลลุกขึ้นมาก่อนครับนี่ถ้าเป็นมวยไทยนี่ ล้มเหลี่ยมนี้ถือว่ายอดแสนไกลได้เปรียบนะครับเพราะว่าอยู่บนครับ ลงลำตัวไปหนึ่งที พยายามจะโต้ด้วยฮุกครับอุ้ยจังหวะนี้ครับต่อยเอาชนิดที่เรียกว่ายอดแสนไกลเราหน้าหงายเหมือนกันครับ อุ้ยมีศอกด้วยครับ ซ้ายไปหนึ่งทีครับยอดแสนไกล ยกที่3นะครับซ้ายไปหนึ่งทีครับ มีอาวุธรบกวนตลอดครับสำหรับชอปลินครับยอดแสนไกลเริ่มเร่งเครื่องเลยนะครับ โดนตัดลำตัวไปหนึ่งทีครับยอดแสนไกล โอ้ยจังหวะนี้ครับ โดนฮุกของชอปริน ขยับจอครับนี่ครับโอ้ยเตะหลุดครับยอดแสนไกลเตะหลุดไปเยอะเลยครับดอกนี้โอ้โดนศอก โอ้ฟันเต็มๆเหมือนกันครับชอปริน เกมเดินเข้าหานี่ไม่ใช่งานง่ายครับของยอดแสนไกลครับเพราะว่าชอปรินนี่แกมีอาวุธสวนตลอดเลยครับเตะหลุดอีกแล้วครับ แล้วเหมือนว่าในยกที่3นี่การวัดระยะนี่ยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ ยังออกหลุดหลุดลุ่มหลวมครับโอ้โดนศอกอีกแล้วครับ โอ้โหชอปรินนี่แกศอกนี่ว่าใช้ได้เลยครับ มีค้ำนะครับ ค้ำให้ทางนี่ครับแล้วก็โยนเข่า ให้ทางยอดแสนไกลนี่ออกอาวุธ ไม่ถนัดนะครับ นี่ครับมีกระแทกยับตลอดครับไม่พยายามจะลัวหมัดครับยอดแสนไกล ต่อยไปติดมุมสามเหลี่ยมครับเตะซ้ายครับ ปั๊มในครับ นี่ครับมี 1-2 ต่อยรบกวนตลอดครับชอปรินครับหมัดแกต่อยรบกวนตลอดจริงๆครับ นี่ครับยอดแสนไกลพยายามงัดอัปเปอร์คัต เดินไล่เดินเบียดไปครับยอดแสนไกล ติดเชือก ติดเชือกแล้วชอปรินนี่แกเข้าไปกอดครับเป็นการป้องกันตัวครับ เก๋าพ่อตัวเลยครับชอปริน ยอดแสนไกลพยายามจะเบียดครับนี่ครับต่อยตัดลำตัวไปหนึ่งที สวนด้วยเข่าครับ โยนเข่าเอ้าเอ้าเอ้าเรียบร้อยครับหล่นแล้วครับ แม่เป็นจังหวะที่ทางชอปรินครับ แทงเข่าสวนดอกที่2ครับและโดนยอดแสนไกลนี่แกต่อยหมัดฮุกขวาสวนครับโอ้เรียบร้อยครับและกว่าจะลงนี่มันมีระยะเวลา delay ครับประมาณหลายวินาทีเหมือนกันครับเอาไว้ครับ ยอดแสนไกลเร่งเครื่องครับทางนี้ พยายามจะเตะสวนสูงครับทางด้านของชอปรินครับ ยอดแสนไกลไม่สนครับ จวงลำตัวเตะขาค่อยๆนวดแล้วครับตอนนี้ เป็นนาทีนรกของชอปรินเลยครับ ขยับปวดเดินติดเป็นเงาวิสาแล้วครับยอดแสนไกลจ้วงลำตัวเรียบร้อยครับล่วงไปเลยครับแม่ลูดลงไปกองครับนับที่2มาแล้วครับ ตัวนี้วิกนับครับ เป็นหมัดตัดลำตัวครับหมัดซ้ายตัดลำตัวครับเรียบร้อยครับโทนี่วีคโบกมือยุติการชกครับและดูเหมือนว่าชอปรินเองก็ไม่ไหวครับนี่ครับนับแรกครับโดนจังหวะฮุกครับแล้วมีจังหวะ delay นะครับแม่กว่าแกจะล่วงลงไปครับ แล้วก็ ช็อตเผด็จศึกครับตัดลำตัวครับดอกนี้ครับ เป็นหมัดซ้ายนะครับตัดลำตัว ฮุกขวาก่อนครับแล้วก็ซ้ายทิ่มไปครับนี่ครับโอ้ลูดลงไปกองเลยครับ นี่ครับทิ่ม หมัดตัดลำตัวลงไปครับ ตบฮุกขวาบนก่อนครับโอ้เด็ดขาดจริงครับการระบบเรียกว่าระบบการเข้าทำนี่ ต่อเนื่องดีจริงๆครับสำหรับยอดแสนไกลครับนาทีทองใช้ได้ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะครับ มีจังหวะมีช็อตนี่กระฉายเป็นชุดจริงๆครับ โทนี่วีก็ชูมือให้ยอดแสนไกล เป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ครับไปแบบสวยงามครับในยกที่ 3 นี่เองครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับและก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามครับเป็นการแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามานะครับอย่าลืมนะครับแชร์เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับทางช่องของเรายังมีคู่มวยมันๆสนุกๆอีกเยอะครับ สุดท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ